สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเค็ม ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเพิ่นสิเปิดจากตัวจากโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับสวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับผม
นี่ครับพ่อสายครับ
พ่อสายบ้าน
หนองน้ำเค็ม
หนองน้ำเค็มเนาะ
ตำบลเชียงยืนอำเภอเมียงจังหวัดอุดรธานี
ครับผม เมื่อนี้เขาจะมาเปิดจากตัวจากโคมพ่อ
สองโคมครับ
สองโคมเนาะ
ครับ
แม่นี่เพิ่น มีซื้อบ่ครับพ่อ
มีด ครับ
ซื้อเพิ่น
สาวมัมมี่ครับเนี่ย
สาวมัมมี่เราก่อเพิ่นมาตั้งทั้งใดพ่อ
มาต้าน โมลาพาเก้าเจริญครับ
อ๋อโมลาพาเก้าเจริญเนาะ
ครับ
ครับผม ความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเนาะ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกหรือบ่พ่อ
มีมีท้องอีกแล้ว
ท้องกับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
พอพอพันเก้าเจริญคือเก้าวันครับเอาใบ
พ่อพันธุ์ เก้าเจริญเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม ครับ ครับมาเบิ่งครับในท้องอันแม่นี่เนาะครับเนาะในท้องแม่นี่ผสมกับเก้าเจริญนะครับมีหลอดนะครับผมอ่าครับมาเบิ่งด้านหลังนะครับพี่น้อง มาเบิ่งด้านหลังมาผสม อ่านะครับตั้งแต่ วันที่สิบเดือนสิบ หกสี่นาะครับกำหนดคลอดเพิ่นก็ วันที่สิบเดือนเก้าหกห้าเนาะครับผม ครับนี่ก็ได้ สองเดือนเนาะครับเนาะได้สองเดือนผ่านรอบแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะ
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วนะครับ แต่ยังบ่ทันได้ตรวจท้องแม่นบ่พ่อ
เออตัวนี้มันได้ตรวจตัวนั้นตรวจ
ครับตัวนี้ยังบ่ทันตรวจแต่ว่าผ่านรอบแล้วเนาะพ่อเนาะ ครับผมอัตลักษณ์ดีเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นหมุนจักบาทเนี่ยพ่อ
หมุนเนาะ
หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเบิ่ง
ต้มน้ำ
เดี๋ยวครับเบิ่งเขาครับเพิ่ง เขางามนะครับหยุดจากบ่าเบิ่งเขาเพิ่นเนาะครับเป็นเขาขั้นซ้อนนะครับ หน้าสวยนะครับหน้างามนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับผมเอาดึงมาเพียกบาทได้พอ ครับดึงมามันถึกแสงนะครับผมครับ เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับหยุดจากบาทได้พอครับเบิ่งหน้าสวยหน้างามนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยเนาะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเนาะครับเอิกบักพร้าวใหญ่นะครับเล็บตีนเล็บหยังม่นดีนะครับสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ผมมีตำนี้
บ่มีเนาะครับมีรับประกันเนาะพ่อเนาะประกันความสูงประกันตำหนิเนาะ ครับผมครับนี่ครับงามๆเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีลูกเพิ่น มีพร้อมแม่นบ่พ่อ
นี่พร้อม
เปิดสองได้สามในท้องเนาะครับผมมาเบิ่งลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นมันเป็นสายพันธุ์ใดครับ
สายเก้าเจริญ
เก้าเจริญเนาะครับเนาะบ่มีใบหยังบ่พ่อ
บ่มีใบซื้อมาเพิ่นว่าเก้าเจริญก็ได้ว่าน้ำเพิ่น
ครับ อ๋อครับก็พี่น้องเฮากับเบิ่งมาชมเอาเนาะครับว่าเป็นลูกเก้าเจริญเนาะครับผมใบเพิ่นเพิ่นไปซื้อมาเพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์นะครับงามครับอ่าเป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ เพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ตัวนี้เต็มสามเนี่ย
สามเดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เต็มสามเนี่ย
ครับเป็น
ว่ามันก้อนบางนั่นเนี่ย
ครับเป็นลูกที่ใดแล้วพ่อเนี่ย
ลูกสอง
ลูกสองนะครับลูกในท้องลูกที่สามเนาะ
สามสามสามค่าท้อง
ครับเบิ่งอัตลักษณ์นะครับพี่น้องถ้าเฮาพี่น้อง เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาท่านใดสิสนใจอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเฮาก็ติดต่อพ่อเข้ามาเนาะครับ มาเบิ่งมาชมเอาที่คอกเนาะครับมาเบิ่งเอานะครับมาต่อมา เบิ่งชมมาเอานะครับมาต่อรองเอาน้ำพ่อเนาะครับเนาะพ่อเปิดราคาหลายปานใดครับผม
สิบหกห้าพัน
สิบหกห้าพันต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ก็ได้บ่หลาย
ครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ครับงามๆได้ครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์หก ห้าสามสองห้า
ครับ
ตายครับ
พ่อสายนะครับผมอยู่บ้าน
น้องน้ำเข้ม
บ้านหนองน้ำเข้มน้ำบอก
หมู่แปด
ครับบ้านหนองน้ำหนองน้ำเข้มนะครับผมก็อยู่หนาคอกนะครับเปิดอยู่หนาคอกนะครับผมเห็นแล้วอัตลักษณ์ดีนะครับอยากไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่อพ่อสายเข้ามาเนาะครับ
ครับ
ตามเบอร์นี้นะครับในหนาคอกนะครับอัตลักษณ์ดีนะครับแม่นี่ครับอ่าเพิ่นเป็นอ่าสายโปลาผสมเก้าเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์ดีเนาะครับผมเบิ่งเอาชมเอานะครับพี่น้องเห็นแล้วครับจ้องมองหาเอานะครับเบิ่งพ่วงหางงามนะครับนมซีเต้าสวยๆเลยครับนี่ครับงามๆเลยครับครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมโคมที่สองนะครับพ่อเนาะ
ครับ
อ่าโคมที่สองนี่ มีซื้อบ่ครับแม่เพิ่น
มีสาวกวางตัวหนึ่ง
สาวกวางเล่าก่อเพิ่นมาตั้งทางใดพ่อ
จัด ไว้ไทยท่านแท้
อ่าอ๋อห้วยไทยเนาะ
แต้มแจ้มจ้ำมันละก็เขาจะว่ามาทับเบิ่มใบ ลูกติดมาออกมาเกิดมาว่าลูกเบิ่มแล้วก็จะว่า
ครับ ครับมีลูกลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีลูกตัวหนึ่งติดมานำก็เป็นลูก
น้ำเบิ่มก็ว่าเบิ่มน้ำเพิ่น
ของเบิ่มแล้วคอยชมเนาะ
ครับ
ชมแม่มันก่อนเนาะครับพ่อเนาะ
ครับต้มแหมก่อน
ครับผม ครับนั่นความสูงเพิ่นหลายปานใดครับพ่อ
ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองเนาะอัตลักษณ์ดีเนาะครับเบิ่ง
ครับ
ถุงเท้าขาวเนาะครับตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งตาแต้มนะครับเต็มชัดเจนเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับเป็นเขาอุ้มบาทเนาะครับผมหัวงามนะครับหัวสวยนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีอยากเอาไปเปลี่ยนแม่พันธุ์แม่บอกก็ติดต่อพ่อเขามาเนาะครับพ่อสายนะครับบ้านหนองน้ำเข้ม
น้องน้ำเค็ม
หนองน้ำเข้มเนาะครับตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับผมครับสถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่พ่อ
มีแล้วได้สามเดือนแล้วครับดาวเนี้ย
กับพ่อ พ่อพันธุ์ใดไว้พ่อ
ดาวเนี้ย
ดาวเหนือเนาะครับมีใบมีหลอดเนาะครับ
ครับ มีใบมีหลอดครบ
ครับ ครับมีใบมีหลอดเอามาเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผมนี่ครับ ครับนี่ก็ได้ถือไว้แล้วนะครับนี่ครับกับพ่อพันธุ์ดาวเหนือนะครับบิ๊กไอฟาร์มนะครับควายไทยนะครับผม ครับมาเบื้องด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเพิ่นก็ผสม วันที่แปดเดือนเก้าหกสี่นาะครับได้สามเดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
สามเดือนแล้ว
ครับผมประกันท้องแม่นบ่ครับ
ประกันท้อง
ประกันท้องนะครับผมตรวจแล้วเนาะพ่อเนาะ
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจผ่านแล้วนะครับผมใครเห็นสนใจก็มาติดต่อพ่อนะครับผม ครับมาชมลูกเพิ่นเนาะครับเนาะนี่เนาะครับลูกเพิ่นนี่ครับลูกเพิ่นเป็นสายใดก็พ่อ
สายเบิ่มครับ
เบิ่มพันล้านเนาะ
เบิ่มพันละ
มีใบบ่พ่อ
ใบบ่มีมันมาทับมันเอาไปทับตัว
อ่า ครับเพิ่นเอาไปทับโตเนาะครับผมทับโตเป็นลูกเบิ่มบ่
ครับลูกเบิ่ม
เป็นลูกเบิ่มพันล้านทับโตเนาะ
เออ
ครับนี่ครับผมครับเบิ่งเอาชมเอานะครับเบิ่งลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมอ่าเล็บ สวยนะครับเล็บมนเล็บงามนะครับนี่ครับเป็นลูกตัวผู้บ่พ่อ
ลูกตัวผู้ครับ
อัตลักษณ์ดีเนาะครับพี่น้องเฮากับเบิ่งมาชมเอานะครับอ่าสายเบิ่มพันล้านนะครับงามๆเลยครับอัตลักษณ์ดีนะครับขนท้องขนสวยนะครับผม เบิ่งนะครับมีขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ เบิ่งนะครับหน้าตาสวยนะครับคมครับผมนี่ หาบเงินหาบทองนะครับเบิ่งอัตลักษณ์ดีเนาะครับเบิ่งท้ายนะครับ ท้ายโค่นหางใหญ่นะครับลำตัวสวยนะครับใครอยากเห็นแล้วก็จะเอาไปเป็นพอพันธุ์ประจำข้อเข้าเนาะครับซื้อสองได้สามคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมเฮาเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
ที่มาหาพันครับเนี่ยต่อได้
สิบ สิบห้าห้าพันต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับสนใจก็ติดต่อพ่อเขามาเบิ่งบันท้ายเพิ่นนะครับเบิ่งด้านท้ายเพิ่นอ่างใหญ่อ่างลึกดีนะครับเบิ่งท้ายเพิ่นโค่นหางดีพ่วงหางเลยเขานะครับ เบิ่งบันท้ายเพิ่นนะครับท้ายบักนาวตัดนม สีเต้างามๆนะครับ ลูกในท้องเพิ่นเป็นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ลูกลูกสาม
ลูกที่สามเนาะครับลูกตัวผู้เป็นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ที่สอง
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ
ครับ
งามๆเลยครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเนาะครับเปิดอยู่ที่แสนห้าหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ครับต่อรองได้นะครับติดต่อพ่อเขามาเนาะครับพ่อสายนะครับผมบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกเนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์หก
ศูนย์
ห้า สามสองห้า
ครับ พ่อสายเนาะ
ครับ
ครับเปิดอยู่หน้าคอกในคอกเลยครับมื้อนี้ครับผมครับเห็นแล้วกับพี่น้องเขาสนใจอยากไปเปลี่ยนแม่พันธุ์แม่บอกเขากับติดต่อพ่อเขามาครับผมครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ